มากิน
ราฮู
ยาฮูเหินพีทีอะไปทางสีส้มๆอะ
โอ้โหว่าแก๊งเราก็เยอะนะ
จริง
เยอะเลยนะขาดนิดเดียว
อะไรวะดูแป๊บ
โจมันก็มากูด้วยเหรอเนี่ย
เอาบัสมีเรียนป่ะพรุ่งเนี้ย
โอ้โหทำไมแก่จังครับเนี่ย
เออหน้าแก่จัดอะพี่เอ็ดหน้าบัสของเท้าให้ดิ
ไปเหรอ
เช้าคนเดียว
ส่งส่งเมลที่พี่จะใช้สิทธิ์เข้าไปดูหน้าเว็บให้หน่อยพี่
พี่ก็
ส่งพี่กับผม
น้องตลอดเลย
ใช่
อ๋อลืมไปพี่หน้าแก่อยู่แล้วนี่หว่าพี่เอ็ด
ทั้งวัน
เออร้อยเปิดปะนี่อะไรมาเออคนดู
ส่งไปแล้วครับส่ง Gmail
นับปืนเลยสุ่มสุ่มได้เคหนึ่งไอ้เปิดหนึ่งก็
อะไร
ไอโล
ก้อยโลสุ่มไอ้สุ่ม
โอ้ส่วนอันนี้สุ่มนะอันนี้หมุนนะ
สาม
พี่ลืมพี่ลืมห่อหมกหรือเปล่า
อันนี้หมุนนะ
หมกนอนแล้ว
ได้นะ
หมกไปนอนแล้ว
ตัวพี่หมกไปนอน
สุ่ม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 ได้
ไม่เขาน้อยไงเล่นเบอร์สองก็บอกพอแล้วโลกับแฮปใช่ป่ะโอเคโอเค
โล
ฮะ
ไม่โลกับใครนะ
แฮปปี้หมู
โลโลกับไอ้เป๋อสุ่มอันนี้สุ่ม
สุ่มอะไร
ถ้าผมสุ่มพี่โคตรดีอ่ะ
สุ่มไงสุ่มได้เล่นปืนไง
อันนี้สุ่มแล้วเมื่อกี้
ไอโลบอกกูจับปืนจนกูจะแบบนักแม่นปืนระดับโลก
ตอนเนี้ยใครมีรถสำรองหรือยืมได้อะยืมมาไว้ก่อนก็ได้นะก่อนก่อนตีอะมันมันจำเป็นนะบอกบอกก่อนจำเป็นมาก
คิมโดนยิง
แบบก่อนที่ยี่สิบสี่แล้ว
ต้องต้องมีรถสำรองนะ
คือมีรถซิ่งแล้วก็มีรถสำรองแบบอีกคันนึง
แก่แล้ว
รถซิ่งสำรองก็ได้
เพื่อน
เออ
ใส่หมวก
คือยังไงวะพี่ต้องมีรถสองคันเหรอ
ถ้ามีมันมันก็จะดีมันจะมันจะไวขึ้นเว้ย
พวก อาร์ สามสองตัวต่าง
ใช่อะไรก็ได้รถที่มึงสามารถมารวมกับเพื่อนได้อะ
ที่แปดอีกคันก็ได้ หายิ้มมาเลย
สี่พันห้าตัวแรงอ่ะ
มันจริงมันรถ
จำเป็นนะเว้ย
แหละ
พี่ว่าสองคันอะ
เพราะมันมีเบิกแล้วหาย
เลย
จริงถ้างั้นก็ซื้อสี่พันห้ามาก็ได้ป่ะพี่
ใครไม่มีก็เดี๋ยวไปเอาตังค์ตรงไอ้เหนียว
มันไม่จำเป็นต้องซื้อเอาจริงมึงไม่มีรถเลยในคันเลยเหรอรถทำงงรถทำงานบางทีมันขับมาได้หมดเลย
เนี่ย มีคามาโช
ว่าของใครพี่เล่นเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเก็บกล่องไปเลยเป็นหลงมันอยากเล่นเฉย
กูมีเอจี้อ่ะ
มีคนน้องชายพี่นับให้ก่อนมันนึงบอกไว้ก่อน
สวัสดี ครับ
กล่อง
อีครับแก
มิสวัสดีครับ
เหมือนกันครับ
สวัสดีครับ
แฟนพี่กับพี่กี่เดือนแล้วนี่
อันนี้ใครอ่ะพี่พลอยเหรอโอ้โห
โอ้โหมันมันเสริมแรงมากอ่ะ
ทำไมพี่พลอยไม่ทำผมแดงแล้ววะ
อยากเปลี่ยนบ้างไง
อ๋อแต่ไม่เปลี่ยนใจจากพี่เห็ดถูกไหม
ถึงเหรอวะระยะเนี้ยโอ้ถึงวะ
ไงสีเดียวกับโซ
ไก่ไม่ไก่
ไม่สีเดียวกับผมมั้งหรอ
ไก่เนี่ย
น้อยใจว่ะ
ถูกสีเดียวกับโซ
พี่คนนะ
ไม่
หงิดว่ะฉุนว่ะแม่ง
เล่นกันเลยไม่อยากตายเขียนนอน
ที่นับจับตาเปล่าสิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ด
เห็นด้วยเลย
แล้วถ้าน้าแบบไม่เป่าอ่ะพี่เหนียว
ยี่สิบเจ็ด
เยอะจัด
พี่เหลียวเขาไหลจัดเลย
เอ็ดสิบ
เล่นเลยใครที่ไม่ใครที่ไม่ได้เล่นไปเล่นเลยลงไปเล่นเลย
ขออนุญาตไม่ตายเนาะ
ดำน้ำขออนุญาต
เลยเลยเพิ่งกินข้าวได้เลย
ทุกคนเหนื่อยทุกคน
ข้าวเต็ม
ไปไปเมื่อกูหนึ่งสองใครอีกใครอีก
อยากเล่นกันเยอะจ้า
ไป
ผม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 
ไปเปิดไป
เอาเลยเอาเลยใครอยากมาเล่นเลย
ไปมาไปมา
โลไปโลโลไปโล
ไปมา
นี่นี่เอาน้องน้องก่อนนะไม่เป็นไร
แฮปไปเป็นปืนเลยครับ
ใครใครใครอยากเล่นลงมาใครก็ได้
อันนี้เล่นอะไรปืนสองคนเหรอต้องเล่นปืนปะ
มาดิ
ต้อง
บอกสิบเอ็ด
เล่นด้วยดิ
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นปืนปะหรือไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สิบเอ็ดคนอาวุธอะไรก็ได้
ต่อเลยต่อเลย
มีเท่าไหร่
กูว่าแล้วมันไม่มีใครถือไม้กูเอง
ทำไมไม่มี
ไม่ปืนนะไม่ปืนนะ
ไม่เตรียมตัว
โอเค
ครบยังอ่ะ
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ด
ไอโลไปดิไอโลไปไอโลไปโลไป
โรมัสคำไม้หน่อยดิน้อง
ไปเล่นไม้ไปมีไม้มีไม้
ครบแล้วครบแล้วอะตรงนั้นครบแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวออกเอง
ไม่
ไม่ผมออกเองมาพี่ตันเข้ามา
ไม่เล่นไปเล่นไป
เล่นไปเถอะกูเหนื่อยวะ
สิบสองคนเล่นปืน
แล้วเขาเขาต้องฟิกอาวุธป่ะพี่
ปืนหมดเลย
เขาไม้สามแล้วน่ะเหมือนเดิมอะไม้สามอ่ะ
ตัวเอง
พี่พี่ตอนตีกับโอเวอร์สีนี้ปะแม่งสวยวะไอ
อะไรนะสีนี้ก็ได้
แต่มันเด่นไปปะ
มันมันก็เด่นแล้วป่ะถ้าเป็นไอกอะ
ถ้าเป็นสีดำล้วนอะมันไอ้นี่ปะไอ้นี่ปะ
ตำรวจแปลก
แปลกใช่ไหม
ชวนหมดเว้ย
อาวุธอะไรก็ได้อาวุธอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะเขาบอก
สนับหมดเลยโดนสนับห้าแน่ว่ามีสนับห้าแน่ระวัง
เนี่ยครบเล่าอีกคนนึงอ่ะ
เฮ้ยเฮียเต็มจอเลย
ใครเล่นปืนอ่ะสองคนอ่ะเล่นเรื่อง
ปืนด้วยเหรอพี่
สองคน
เขาถือปืนกันนะ
มาเปิดมา
พี่เปิดแล้ว
ถามถามพี่ confirm เลย
สิบสองสิบสองคนอาวุธอะไรก็ได้ปืนกี่คนก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
สิบสองเหรอพี่
สิบสองคน
เออว่าไง
ไอ้สัตว์คือสิบสองมีขวาน
ขาดหนึ่งปะขาดหนึ่งปะ
ไม่ได้
ขาดหนึ่งไหม
ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
เจ็บลงมา
ไอ้แจ๊บเล่นปืนไปแจ๊บไปน้อง
เออ
ไปนำไปดิไปนำไปดิมึงอ่ะ
ตัวนำไปเลย
โดดเลยพร้อมแล้วโดดเลย
เอ้ยมึงต้องโค้งไปอยู่ฝั่งนู้นให้ได้
ฟังกูเขามุมร้อยนะเออเขามุมร้อย
ให้ได้นะ
เอ็นนิ่งเลยเหรอ
ปืนเขาสี่กระบอก
เลยรถนำเลย
ปืนปืนเขาปืนปืนห้าบอกนะเว้ยปืนเขาห้าบอกนะ
เดี๋ยวเขาเจอไอ้เหี้ยเปิด
เปลี่ยนได้ไหม
ตายพูดได้นะตายพูดได้นะ
ตายพูดได้โอเคตายพูดได้
เลย
ยิงปืนก่อนได้ปะ
สวยเพื่อนสวย
ปืนเขาห้าบอกห้าบอกไม้สาม
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่ค่อยๆขึ้นมามาขึ้นมาหน่อยมา
ลงลงมาลงมาลงมา
รอนะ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 
ลงซ้าย
รออยู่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 
เหี้ยล้มหมดเลย
มาแล้วพี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เข้ามานะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไป
ไม้ขวาตัวนึง
ยัดยัดเหรอ
ผมล้มนะล้มนะค่อยเล่นนว
ไม่ตายไม่ตาย
โดนโดนโดน
ล้ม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 
ไม่โดนลุกเลยว่ะ
ตรงนั้นมีใครตายปะตรงนั้นมีใครตายไหม
ล้มนะล้มนะล้มนะ
ผมตายนะผมตายนะพี่
แป๊บนึงโดนยิง
เลยชุบเลย
เอาไม่ได้โอ้ไม่ถึงว่ะ
เห็นพี่ได้อยู่
มึงเอาไปได้ปะ
ล้มนะผมล้ม
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ผมตายนะผมตายนะ
ล้มแล้ว
ผมตายนะ
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนข้างหน้ามาหน่อยได้ปะ
ไปตายไปตาย
เออกูเห็นแล้ว
ยิงหน่อยยิงหน่อยปืนอยู่ไหนอะ
พี่พี่พังนะพี่
ไม่ตายนะ
มึงเอาเพื่อนมาดิข้างหน้าคนหนึ่งเห็นปะไปส่งมาดิระวังไหม
เขาพา
ตายสอง
ผมเล่น
ผมชุบผมชุบผมชุบพี่
โยยิงผม
ยิงหน่อย
ตาย
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ยิงหน่อยยิงหน่อยเอาชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยชุบด้วยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
พี่ลงตายพี่ลงตาย
กูตาย
ตาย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 
ไม่ตายไม่ตายเล่นไป
ตายตาย
เฮ้ยไม้ไม้ไม้ตรงนี้ไม้ตรงนี้
ตายตาย
โลโลโลบ้าจริงโลบ้าจริง
ตายสอง
โอ้ย
ยิงหน่อยพี่
เออชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบอยู่กันเลยนะชุบอยู่
ใคร
เฮ้ยพี่
เขาเขาชุบเขาชุบ
ช่วย
ปืนปืน
พี่เปิดลองพี่เปิด
ช่วงหลังได้ช่วงหลัง
ยิงโดนยิงโดนยิงโดนยิง
พอจับช่วงหลังได้
ปืนตาย
พี่พี่บินจับช่วงหลังได้ระวังน้องพี่ตามเรื่อง
ชุบชุบชุบ
เพื่อนชุบเพื่อน
โดนยิงว่ะเฮีย
ปืนล้มปืนล้ม
กูทุบอยู่มันไม่มีใครเด้งศพเลย
เรื่องพี่เล่นให้เรื่อง
ได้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 ชุบแล้วพี่ชุบละชุบแล้วพี่ชายใหญ่
เอามีดมาเอามีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบดิเปลี่ยนมีด
ไม่แล้วพี่ยิงผมทำไม
ชุบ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 ไปตี้ชุบยิงกูทีวิ่งวิ่ง
ยิงไม้ทิ้งไปยิงไม้ทิ้งไปก่อนยิงไม้ทิ้ง
ลองไม้วิ่ง
พี่ยิงโดนไล่
แฮปเพื่อนแฮป
ตายแล้วเหลือเหลือมีตัวเดียว
เพื่อนเพื่อนเล่นสองสองหนึ่งไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
มันชุบอยู่หลังสุดเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยชุบแล้วชุบ
ยิงเลยยิงเลย
เออสวย
โอ้โห
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปชุบไปชุบ
ตายพี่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 ตาย
ตรงนี้เขา reset ตรงนี้เขา reset
แล้วพี่ชุบแล้วปล่อยเลยพี่
เอ้าเชี่ย
ตรงกลาง
เฮ้ยใครยิงวะ
ตรงกลางสองศพ
ชุบกูชุบกูชุบ
ยิงแล้ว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 
ปืนปืนเหลือตัวเดียว
ดันขึ้นมาค่อยๆดันขึ้นมาค่อยๆดันขึ้นมา
ค่อยๆดันขึ้นไป
ไม่ไอโลจะตาย
ยิงเชือกตรงกลางเลยพี่
อย่าให้มันกลืนเรา
เฮ้ยผักกาดเว้ย
สวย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 ตายแล้วตายแล้ว
มีคนหวย
เด้งนะ
ทีเราเก่งว่ะไอ้เหี้ย
ต้องแคนป่ะ
ไอไฟนึงได้ปะ
อีกไฟนึงได้ไหมอีกไฟนึงได้ไหมไอทีอา
ได้เดี๋ยวไปถามก่อนเดี๋ยวถามก่อนพี่แป๊บนึงนะ
พี่เขาบอกว่าอีกไฟหนึ่งได้ไหม
ขออีกรอบได้เปล่า ของหมดเลย
ไปไปเล่นไปเล่นปืนเลยเล่นไปเล่นปืนเลย
ไอโลปืนไม่ไหวว่ามึงอ่ะพลาดเยอะเกินช็อตเมื่อกี้มึงทำไอโลตายเลยมึงแค่หันไปยิงไม่โดน
เยอะอะไรไม่ได้เอาสักตัว
เอ ดีหมดเลย
มันมีช็อตช็อต
ไม่โดนไม่โดนช็อต
ชุบไปเยอะไม่มีมีดปิดอ่ะ
ผักกระเป๋าแล้ว
เขาเกิดหลายคน
นะ
ยิงไม่โดน
ไปชดนะ
ที่โลตายอ่ะไม่โดนไม่โดนหันไปยิงไม่โดน
ดีกับเกาะห้าอันพี่
ช็อตตรงกลางๆ
เป๋าหนึ่งห้าแปด
สองแปดสองแปด
นั่น
เอดีหมดเลยใช่ปะ
เอากรอบมา
ใช่ใช่นะ
อีกไฟนึงอ่ะ
ชุดเดิมอ่ะพี่
ไฟนึงอ่ะ
เซตเดิมไปเลยเซตเดิมไปเลย
อ่ะเซตเดิม
มีไอดีป่ะ
ไปเล่นปืนหนึ่งในเทรนนิ่งมาเล่นปืนของหน่อยดิไปแม่งยิงไวกว่าไอ้เหี้ย
ขอ ขอของหน่อยขอของหน่อย
เอ้ยใครเอาของด้วย
ขอของหน่อยขอของหน่อยพี่
ขอของหน่อย
ขอของได้มุ้ย
ของมึงคือเฮียอะไรไร
ขอขอเพนหน่อยพี่ขอเพนหน่อยพี่
เกาะเหลือหนึ่งเกาะผมเหลือหนึ่ง
ไอ้เจ๊ก
หกเจ็ดสามพี่
เอาเท่าไหร่
เอาสิบพี่
โวยเจ๊ก
หนึ่งเกาะผมเหลือหนึ่ง
เขาไม่เขาไม่ได้
เอาอะไรเปล่าอะไร
หรอขอโกกขอเพนได้ไหมฮะสุดหล่อสุดสวยทั้งหลาย
อะไร
ตัวไม่มีคนมีเบนเลยเหรอ
ห้าหนึ่งหนึ่งมันมันแจกแจกกันอยู่อ่ะห้าหนึ่งหนึ่งเอาเอาเอากอดกอดเจ็ดตัวโอเคนะมาเยอะกันเปล่าอะไรมิ้น
กระเป๋าเจ็ดศูนย์หก
เอากอดมาเจ็ดตัวห้าหนึ่ง
ใจเย็นดี อะไรก็ได้นะเว้ย
ไม่ใช่
ก็ได้ปะ
สิบ
อาวุธอะไรก็ได้นะ
ไม่รู้ว่าใครตาย
เพนสิบไอสัตว์ก่อไม่เอา
เล่นด้วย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 
ห้าแปด
เกินไหมถ้าเกินไหมเกินไหมถ้าเกิน
นี่เกาะคุณเหลือนะใครเอาวะ
เกินไหม
เท่าไหร่แล้วกี่คนแล้ว
นับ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 คนนะ
อาวุธอะไรก็ได้นะเว้ย
นับคน
อาวุธอะไรก็ได้มันเล่นกันเลย
กลุ่มห้านี่กลุ่มห้านับคนหน่อย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวนี้สิบเอ็ด
ใครได้เปล่า
เจอกี่คนนะ
เซตเดิมไปเลย
สิบเอ็ด
เล่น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 เลย
คนเป็นไหม
ไปถึงได้ไปสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ด
เข้าเขาสิบเอ็ดหรือ
เข้าสิบสองไม่ใช่หรอ
เขาบอกเหลือสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
มีใครเอาเพลงเพิ่มไหมไม่มีแล้วใช่ปะ
เออเขาสิบเอ็ด
กูก็มีนะมาเยอะเลยจบนี้แจกของ
ไม่เล่นไม่มาเล่น
ที่ที่ว่าถ้ามีเอ้ยกูว่าถ้ามีถ้ามีโอกาสแบบว่าไอเนี้ยแบบว่าหมายถึงว่าบุ๊ทถึงปืนเขาได้เอาปืนเขาก็ได้นะ
ใช่ใช่ใครมีมีปืน
ปืนเขาอะเขายิงเยอะนะ
มีกูไอ้แจ๊
ถ้าแบบว่าเห็นปืนล้มมึงใครมีปืนเปลี่ยนเปลี่ยนเล่นก็ได้นะ
ปืนสามปะ
ยิงเปิดนะ
เออ
ไอ้ไอ้แบร์ไอ้แบร์ช่วยยิงก่อนแบร์ไอ้ไอ้แบร์ค่อยเปลี่ยน
ค่อยเปลี่ยนนะยิงไปก่อนครับค่อยเปลี่ยน
เอาแบบตอนที่
กลางคันหน้านะเว้ยแบร์
ไม่เอาช็อตที่มึงยิงมอไซค์อ่ะไอ้แบร์ไม่เอาช็อตที่มึงยิงมอไซค์บนเขาอ่ะ
รอรอยังลูกปวดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนี
คุยกันด้วยนะ
คุยกันเยอะๆนะเว้ย
โหลกินข้าวยังไหมติ
เออกินแล้วเพื่อนกินอะไรดีอะส้นตีนเถอะมามามา
หมุนไปร้อยให้ได้นะ
ไอ้ตุงนำทัพเลย
ได้นะเว้ย
ขวา
มี
ขวาขวาขวาเฮ้ยแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นบ็อกซิ่งเขาต้องวนซ้ายนะการต่อย
เขาเขาพอมานะเขาแล้วมายิงเปิดได้
มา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 
ไอ้โดนยิงนะรอรอก่อนรอก่อนเล่นตรงโลอ่ะขึ้นมาตรงโลขึ้นไปค้ำตรงโลหน่อยขึ้นมาทำตรงโลหน่อย
มาทำตรงรถ
คำเพื่อนหน่อยคำเพื่อนหน่อยเขาเขาปืนเยอะ
ปืนล้มปืนล้มเอ้ยไม้ล้มไม้ล้ม
เขาเปลี่ยนมาแล้วเขาไม้มาไม้มา
ไม่ได้ล้มไม้เอาลวงถึงปืนนะกลับเข้าไปเล่นไฟเพื่อนหน่อยไม่เล่นปืนอ่ะลงปืน
เออเออออกให้ออกให้
พี่มาช่วย
ยิงกัดตัวลง
เฮ้ยเฮ้ยปืนตายปืนตายเฮ้ยปืนตายเฮ้ย
หลังเข้า
ตายอีกตายอีก
ตายไปตายไปตาย
พักบาบาบาตัวนี้ก่อนบาเอาดิ
ยาพัก
แม่งเขาถึงกูว่ะ
เฮ้ย
เลี้ยงเลี้ยง
ผมชุบ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
พี่หรอ
มีปืนไหมผมล้มอ่ะ
เหลือวิ่งเหลือวิ่งต้องเรียกวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตาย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 
ไอ้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตัวกูเลี้ยงตัวกูเลี้ยงตัวกูเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เรื่องนี้ครับผมพี่ ลงลงลง
เลี้ยงเล่กูแทนเลี้ยงเล่กูแทน
กูโดนยิงนะเพื่อนเล่นกัน
พี่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เดี๋ยวผมลงปืนให้พี่พี่พี่เล่นไปผมลงปืนให้
พี่บิงพี่บิงพี่บิง
มึงไล่ปืนไปมึงไล่ปืนไป
ผมไล่ผมไล่เอง
ไล่ปืนให้หน่อยไล่ปืนให้หน่อย
วิ่งลงหลังแล้วยิง
พี่บิงยิงยิงยิงไม้หน่อยยิงไม้
สวยเพื่อน
สวยสวย
สวย
เกิด
เอาไอ้เหี้ย
พี่ส่ง
ตายแน่พี่คุกมัน
โดนเพื่อนยิงเปล่าวะ
sorry sorry
ไม่เห็นที่สองรอบไปนะเอาจริง
จังหวะสะบัดไง
พี่ส่วนตัวผมปะเนี่ย ผมว่าพี่เห็นเล่นปืนไม่ได้อันนี้เสนอ
ไม่มันมันไม่เห็นเว้ยเหี้ยเห็นข้าวเขาลำกี่นั่นแหละ
เยี่ยซีเคท
ไม่กูเห็นภาพเขาลำกึกกึ๋ยเว้ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
สปาโด
แบบกูเห็นเขาไม่ได้แทงกูแต่เขาเมกกว่า
ไม่มึงกดมึงกดมึงมึงโลกอะไรนะมึงกดเนี่ยเขาเลย
โอ้โห หันมาอีกทีข้างหลัง
เลยเมื่อกี้
ห่างหันมาอีกทีข้างหลังหมด
เชี่ยปืนสองปืนไม่ไหววะ
ไม่พี่เดี่ยวมันลำไม่มาลำครับพี่
ไอ้ซุงร้อง
ไอ้เหี้ยไอ้สุโดนเละหลัง